เก็บบาน เอา พ้อเห็ดละโงกแล้วพี่น้อง นี่ฮอยคนเก็บบ่นี่ เนาะ
เมื่อวานหรือเปล่า
เมื่อวานมาจักฮอยคนเอา มันขึ้นมาใหม่อีก สองดอกจ้ะ งามเลย โอ้ย ดอกงามคัก ป๊าด พี่น้องเอ้ย แกงแซ่บคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย เผิ้งน้ำอ้อยจ้ะ สวัสดีจ้า พี่น้องทุกๆคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สวัสดีในวันที่ 31 เด้อพี่น้อง เอาพญาขวัญมาสวัสดีคือกัน
สวัสดีครับ กับเริ่มต้น
มาลุ้นมาส้มเบิ่งพี่น้อง เอาสิโชคสิหมานบ่ รถก็ล้มบานพี่น้อง
โอ้ย
ตายตายตาย รถล้มบานพี่น้อง ให้พญาขวัญเอารถขึ้นก่อน เอา พิกัดกับภูพระลานสูงพี่น้อง อำเภอนาจวจังหวัดอุบลนะจ๊ะ เกิดเหตุรถล้ม พญาขวัญเอานี่ จังไหวมันลม ดินมันลม รถล้มเลย ขี่รถกายทางมาเห็นเห็ดพอดีพี่น้องค่ะ ตกใจเบิด โอ้ รถล้ม มาเก็บเลยบัดนี้ เป็นเห็ดเผิ้งเขาดงจ้ะ เป็นเห็ดอีหยังกัน เห็ดเขาดินตัวมันเปื่อย กำลังดอกงามๆเลยพี่น้อง ขี่รถกายทางมาเห็นพอดี แต่ว่าจะสิออกหน่อยออกหลายละ มีดอกหนึ่ง กำลังงามเลย อีกหนึ่ง เห็นดอกหนึ่งอยู่พี่ มันออกบ่หลายเด้อพี่น้อง ออกมาดอกสองดอก นี่ออกห่างกันแฮงนี่ ขาลายจ้ะ สองดอก อ้อยจ้ะ กำลังงามๆเลยพี่น้อง ตุมุตุมิเลย นี่ดอกหนึ่ง เผิ้งเลือดขาลายจ้ะ เดี๋ยวพี่น้อง นี่ตุมุดู ดอกงามแฮง มีดอกหนึ่งจ้ะ อู้ ดอกยังคืองามแท้ เห็ดเผิ้งเลือดขาลายอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกนี้บ่ได้เนาะจ้ะ เฒ่าละ นี่มันมีสองดอกจ้ะพี่ ตั้งดอกงามๆเลย ส่งมาเด้อ น่ะ
โอ้
เผิ้งดำเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย ดอกงามๆเลย ขาตันๆเลย เผิ้งดำพุ้นน่ะ งามคัก เลือดขาลายจ้ะ เอา เห็ดเผิ้งดำอยู่ใกล้ๆกันพี่น้อง วันนี้ โอ้ย ดอกนี่ นี่ล่ะ ดอกงามคัก ป๊าด ขาพุ้นน่ะ แกงแซ่บเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งดำ มาอีก ยังมีอยู่ ดอกนึง ดอกตะมุเลย คุณพญาคอนว่าดอกหนึ่งอยู่เถิง เห็ดกำลังดอกงามๆเลย
กำลังพอดีแกงเห็ดแกง ทำดอก ปิติ
จ้ะ เผิ้งดำคือเก่าจ้ะพี่น้อง เลือดขาลายจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาวน้อยจ้ะ สองดอกข้างล่าง ขาลายจ้ะ ดอกงามแฮงพี่น้อง
อุ่นตัวเราเนาะนางเนาะ
เลือดขาลายจ้ะ มื้อนี้ก็ฝนตกได้พี่น้อง ฝนริน อ่ะ ดอกหนึ่งจ้ะ งามเลย จุ่มงามๆเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่เขียวจ้ะ สองจุ่มงามๆเลย เผิ้งสีชมพูจ้ะ โอ้ย คือแมงจอเห็นเนาะบ้านพี่น้อง เห็ดตะดอกจ้ะ เห็ดเผิ้งขาโกนจ้ะ ยังมีอยู่เด้อ เห็ดเผิ้งขาโกนพี่น้อง อ่ะ ขาโกน เอาโกนนี่เขาก็ตัดออก นั่น ได้เครื่องหนึ่ง ได้เครื่องดอกพี่น้อง <laughs> เผิ้งหน้าห่อจ้ะ จุ่มๆเลย เผิ้งไตไก่จ้ะ มันคือหมื่นดีแท้ ที่สองดอก กำลังดอกตุมุเลย โอ้ย กำลังดอกตุมุว่าซั่น ได้ดอกเดียวพี่น้อง ดอกหนึ่งมันเปื่อยจ้ะ เห็ดเผิ้งขาวจ้ะ อีกดอกหนึ่ง พอได้เก็บอยู่พี่น้อง หม่องละดอกสองดอกจ้ะ อันดูยางก็ได้แกงอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเทียนจ้ะพี่น้อง เผิ้งเทียนก็ออกเด้อบาดนี้ กำลังดอกงามๆเลย พอดีแกงอยู่ เผิ้งเลือดขาลายจ้ะ เผิ้งเลือดขาลายจ้ะ ดอกนึง หวานเห็ดเผิงโอ้เห็ดเผิงว่าซั่นเห็ดปวกไก่น้อยจ้ะ เสียบกันเด้อพี่น้องเห็ดปวกไก่น้อยหอม เป็นเหงา เก็บไปแกง มาเก็บใส่กันเนี่ยเฮ้ย นี่ขอน
เอามีดพอมาตัด
ตัดบ่ได้เด้อมีใหญ่
เก็บไปแกงก็เสียบอยู่ได้นี่
เอาไปหมก
ไปหมกไปแกง
อยากอยู่
บ่เหลียวแกงแซ่บ คือกันแล้วก็เห็ดปวกใหญ่ รสชาติมัน
เปิดออก
มันบ่ทันอันนี้ได้นี่มันยังแข็งดีอยู่ เก็บบ่เกี่ยงมาได้แน่เด้อพี่น้องเห็ดปวกแนวชนิดนี้ มีเหียนำนี่ก็ปานนั้น บ่สามารถเก็บได้เบิดซุดอกเด้อนี่พี่น้อง
ปวก
มันเกิดในปวกน้อย ในปวกไก่น้อยก็ออกในปวกน้อยเนาะ ไปล้างใส่ผ้าแยงมันโอ้ ขาวอุ้ยสวย มาแกง เก็บพอยังก่อน เก็บใส่กัน ไปแกงเสียบด้วยนี่ มันเก็บได้กัน โอเคอยู่ได้นี่ มันดูเก็บ ปวดไปหน่อย บางคนก็สิขานเก็บมันดอกหน่อยแฮง
มันดอกนมนี้กัน
ยังแข็งดู
เอาแต่ตัวมันเป็นจุ่มๆก็ได้นี่ มีหลายอยู่เป็นตัวก็มี
โอ้ยเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เก็บเอาแล้วนี่ มันงาม พี่โอ้ย เปิดออกแน่แน่ไปก่อน
เอาต้นไม้มันบังกัน
นี่บ่ นี่ จุ่ม โอ้เนาะ ไปแกงเสียบไปเด้อนี่
แกงนี่คน มักมกไปใส่ มกว่ามันหอม
มกใส่ใบตอง
มกใส่ใบตองนี้หอม แซ่บ
ว่ามันเฮ็ดอันนี้
เอาแล้วเนาะ
เอาอยู่ผลเดียว ผมจะเอาตัวผลกัน
นี่เอาไป เก็บเอาไป ไป
เก็บช่วยกันเฮ้ย ไม่พอ
เก็บ
เล็บขาผอมจังไง
พอละ
พอดิ ที่เพิ่งกระดงจ้ะ ดอกงามนะ เลือดขาลายจ้ะ ว้าย พี่น้องเอ้ย ดอกนี้คืองามคักงามแน่ ตันดีแฮง แน่นดี โกแดงจ้ะ จ้ะ เครื่องน้ำอ้อยจ้ะพี่น้อง ดอกงามดิ ฮะ สวนไกลๆจ้ะ
เอาแม่ เอาตัวนี้
เห็ดเผิ้งเทียนจ้ะ มีดอกเดียวพี่น้อง เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยจ้ะ เอา พอเห็ดละโงกแล้วพี่น้อง นี่ห้อยคนเก็บบ่นี่ เนาะ
เมื่อวานหรือเปล่า
เมื่อวานมาจักห้อยคนเอา มันขึ้นมาใหม่อีก เห็ดละโงกสีส้มกับบ่แม่นพี่น้อง ออกสีส้มๆแดงๆ เห็ดผึ้งเทียนจ้ะ อู้พี่น้อง ตุหมุเลย แต่ว่าหันออกบ่หลายเด้ มองละดอกสองดอก เห็ดขมิ้นจ้ะ เห็ดผึ้งเตะจ้ะ พี่น้อง พออีกแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้ะพี่น้อง ที่นี่ก็3-4ดอกอยู่ได้พี่น้อง ที่ราคา โอ้ยดอกงามค่ะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย ดอกงามอีหลีอันนี้เนาะ แดงทองแดงดีแฮง สีน้ำอ้อยจ้ะ ตัวนี้ก็ออกหลีแฮง ออกหลีปั้นยังเดียวเห็นอยู่เด้พี่น้องนี่ ใส่ มาพี่บัน ที่สองดอก สองดอกนี่ก็งามแฮง คุณนะ ขาใหญ่ๆเลย แกงแซ่บคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย เพิงน้ำอ้อยจ้ะ สีคือน้ำอ้อยในท้อง เพิงเลือดค่ะ เพิงเลือดขาลายจ้ะ อู้ดอกงามแฮง อีกดอกหนึ่ง ส้มกระตาเนี่ยพี่น้อง ไปเครื่องตาเลยจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ สองดอกตัวนี้ ผึ้งขาวจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ ผึ้งขาว เห็ดผึ้งเลือดขาลายจ้ะ เห็ดผึ้งเลือดขาลายจ้ะพี่น้อง ออกเป็นเงาเลยงามแฮง นะ สามดอก อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจะเวียงแน่ ฝนก็ลิ่นอยู่เบิดมือพี่น้อง
แล้วงงยังแม่
ดอกงามอยู่ สามสี่ดอกจ้ะพี่น้อง ละโงก หาหมูมันกัน งามงามงาม หมานหมาน เอาพี่น้อง เก็บปาน ดอกงามแฮะ ไข่มันบ่นี่ โอ้ย ดอกหน่อยไข่ เลือดคาลายพี่น้อง โอ้ยดอก ตัวนี้บ่เอาเนาะ เอาไว้ซะดอกหน่อยนี่ คุณดอกหนึ่งเถอะ คนนี้ดอกนี้ก็มีอัน เห็ดผึ้งแดงข้ามเห็ดผึ้งแดงข้างโกนจ้ะพี่น้อง ดอกหนึง ผึ้งแดง ขาลาย น้อง โอ้ยดอกมันบาน เห็ดผึ้งแดงข้าโกนจ้ะ ดอกใหญ่ มันใส่ได้อยู่พี่น้อง นะ ยังดอกงามอยู่ ตัดขาออก เห็ดผึ้งเลือดบ่นี่ โอ้เห็นต้นมีดได้แต่ดอก มาพี่ ดอกหนึ่ง ดอกนี้คือสีได้แต่ดอกคือกันนะนี่ เห็ดผึ้งเลือดขาลายจ้ะ นี่น้ำกันเลย
ไม่รู้บ่แม่
คุณในดอกหนึ่งเลย ดอกนี้ใส่ได้บ่ โอ้ยใส่ได้อยู่พี่น้อง มา ใส่ได้อยู่ เห็ดนานวลจ้ะ แม่นจ้ะ เห็ดผึ้งดำจ้ะ ดอกนึง เพิ่งเลือดขาลายจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ สองดอกจ้ะ งามเลย หนึ่งดอกหนึ่ง หนึ่งดอกหนึ่งจ้ะ เพิ่งเลือดขาลาย สองดอกคุณตัวนี้ เรื่องออกยังเห็นดอกหนึ่งนี่ดิ เพิ่งขานุ่งๆจ้ะพี่น้อง มีดอกหนึ่ง พอได้เก็บได้แกงเด้อพี่น้องเลย เห็ดป่าน่าจะรวยจ้ะ เห็ดผึ้งขาโกนจ้ะพี่น้อง สองดอกจ้ะ ผึ้งเลือดขาลาย โอ้ สองดอกตัวนี้ อุ้ย ทองงามแฮง ผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ เห็ดผึ้งขาวจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกคือหมกดีแฮง พอดีแกงแซ่บๆเลย ดอกหนึ่งจ้ะ ผึ้งเลือดขาลาย ผึ้งเลือดขาลายจ้ะพี่น้อง มันได้บ่ ดอกนี้คือสิบ่ได้ เอาไว้มันเป็นเสือจ้ะ ดอกนี้ได้อยู่จ้ะ บอกเป็นหมู่เลย เปื่อย บ่ได้
เอาตัวนี้เอาไง
เอาตัวนี้ เลือกเอา ดอกนี้มันได้ ตัวนี้ก็บ่ได้พี่น้อง มันเปื่อยนี่ได้ดอกเดียว
นี่เด้
นี่บ่ ดอกนี้หน่อยนี่บ่ เปื่อยคือกัน ผึ้งขาลายจ้ะ โอ้ย ดอกน้อยเอาอยู่บ่ เอาโลดเนาะ โอ้ย ดอกนี้เปื่อยบ่ได้ ผึ้งขาวจ้ะ โอ้ย หัวหลุดซ้ำ ดึงแฮงโพด ผึ้งเลือดขาลายอีกแล้ว โอ้ย พี่น้อง ขา งามคัก นี่ดอกหนึ่ง จอดรถไว้เด้พี่น้องนี่ เดี๋ยวเห็นพอดี อุ้ย ดอกก็งาม เผิ้งไตไก่จ้ะ เอาพี่น้องมาสรุปยอดเห็ดของเฮามื้อนี้จ้ะ
เต็มตาหมอกกอกเลย
แม่นจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง ว่าสิบ่ได้ก็ได้คือเก่าจ้ะ ก็พอได้เก็บอยู่จ้ะ
เห็ดเผิ้งเลือด เห็ดเผิ้งขาโกนก็มี
เผิ้งน้ำอ้อยก็มี เห็ดละโงกก็มีพี่น้อง หลายอย่างหลายชนิดเนาะจ้ะ ฝนก็เริ่มหยุดๆ แน่ล่ะ มื้อเช้านี่ก็รินๆ อยู่พี่น้อง ก็เปียก
รินเบิดมื้อ เบิดคืน
เอากลับบ้านเนาะ บ้านเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจ้า ถ้าลุ้นมื้ออื่นว่าเฮาสิโชคสิหมานคือเก่าบ่ ก็ยังเห็ดก็ยังสิออกให้เฮาเก็บบ่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าดอกน้อยมันก็เห็นอยู่พี่น้อง เห็ดเผิ้งเลือดขาลายเนาะจ้ะ เห็ดน้ำเผิ้งน้ำอ้อย ไป สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ